สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ คนเรามักใช้สีในการตัดสินใจเลือกสิ่งบางสิ่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้สีในปริมาณที่พอเหมาะ จะทำให้ภาพรวมของสีและสไลด์ของเราออกมาดูดี น่าสนใจและน่าดึงดูดค่ะ part นี้เราจะมาแนะนำทฤษฎีสี หกสิบ สามสิบ สิบ ซึ่งจะทำให้ภาพรวมของงานของเราออกมาดูดีค่ะ ทฤษฎีนี้มีหลักการทำงานง่ายๆคือ การแบ่งสัดส่วนในการใช้สีของงานออกเป็น สาม สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรก เป็นสีหลักของงานค่ะ จะเป็นสีที่เราต้องการให้มองเห็นมากที่สุด อาจจะเป็นการเลือกใช้สีพื้นหลัง หรือทำให้องค์ประกอบในสไลด์ส่วนใหญ่เป็นสีนั้นค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีรองของงาน สีนี้ควรจะมีปริมาณเพียงครึ่งเดียวของสีหลักนะคะ จากภาพรวมค่ะ สีรองนะคะจะเป็นสีที่เสริมให้สีหลักมีความน่าดึงดูดมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีขององค์ประกอบเพิ่มเติมต่างๆของงาน ทำให้งานดูมีลูกเล่นเล็กๆ ดูมีความหลากหลาย เช่นการเลือกใช้สีฟอนต์ค่ะ ถ้าเรานำหลักต่างๆมาใช้ร่วมกันนะคะ จะสามารถเพิ่มความน่าสนใจให้กับสไลด์ได้มากขึ้น และสไลด์ของเรานะคะมีความสวยงาม น่ามอง นอกจากเราจะนำเทคนิคทฤษฎีสีนี้มาใช้กับสไลด์แล้ว เรายังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆได้ เช่น กราฟิกดีไซน์ ไปจนถึงการแต่งบ้านเลยค่ะ ในเรื่องของทฤษฎีสีก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ